ในส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ สวนของเราครับ ที่ ในอนาคตนี้อาจจะทำเป็นพื้นที่พักนะครับนะ เป็นจุดกางเต็นท์อะไรต่างๆ ให้ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้มา เที่ยวกันครับ ก็ยาวตั้งแต่สุด ทางโค้งเนี่ย ยาวไปถึงนู้นนะ ก็เป็นพื้นที่ของเรา แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันสุดไปถึงสะพานตรงนู้นเลยนะครับนะ คือยาวเลยตลอด แนวนี้เลยครับ ก็เป็น ของผม แล้วก็ต่อไปตรงนู้นก็เป็นของน้องนะครับ ก็จะไม่มี พื้นที่ของคนอื่นที่จะมา ก่อกวนเราเลยครับ ก็จะเป็นพื้นที่สงบ นะครับ วันนี้ก็น้ำ เยอะนะน้ำเยอะเลยใช้ได้ ตรงจุดนี้ก็อาจจะ ทำเป็นที่ เล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำตรงนี้ก็จะเป็นสองน้ำครับ มีทั้งน้ำ จืดแล้วก็น้ำกร่อยเป็นบางวัน นะครับ บ้านเราก็จะอยู่ตรงนู้น ครับ โครงการก็ยังมี มาเรื่อยๆครับ ตรงนี้อาจจะทำเป็น จุดกางเต็นท์ในสวนนะครับ อาจจะมีการทำ เป็น